การปั๊มผู้ติดตาม ไอ จี คนไทยล้วนนะคะคำว่าคนไทยล้วนในที่นี้ก็คือหมายถึงคนที่มากด follow ไอ จี เราเนี่ยจะเป็นคนไทยค่ะ ซึ่งบัญชี Account นะคะมีคนเล่นจริง Account มีตัวตนจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร้านนี้เนี่ยเขายังเป็นร้านค้าที่เชื่อถือได้ด้วย ที่สำคัญนะคะ วิธีนี้เนี่ยถูกกฎ ไอ จี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มผู้ติดตาม ไอ จี คนไทยล้วนค่ะ วิธีนี้อุ้มทดลองมาแล้วหลายครั้งค่ะ Account ปลอดภัยดี ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนนะคะ เอาละค่ะ ส่วนคนไหนนะคะ อยากรู้แล้วว่าขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะเข้าโปรแกรม ไลน์ ค่ะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ พิมพ์ at sign follow mk ค่ะ พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยนะ วันนี้อุ้มจะซื้อ follow ไอ จี นะคะ เป็นแบบบัญชีคนไทยค่ะ แอดมินนะคะ ส่งราคามาให้เราแล้วเนาะ follow ไอ จี แบบคนไทยนะคะ เป็นระบบพรีเมียมด้วยนะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ สิบ ฟอลนะคะ ไปจนถึง สามหมื่น ฟอลกันเลยค่ะ หากใครอยากได้มากกว่านี้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มจะขอทดลองที่ สามสิบ ฟอลก่อนเนาะ จากนั้นนะคะ อุ้มก็จะขอเรียกบัญชีแอดมินค่ะ เราก็เตรียมขั้นตอนการโอนเงินได้เลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของสลิปโอนเงินนะคะ เป็นรูป คิว อาร์ code ค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปสแกนจ่ายได้เลยเนาะ จากนั้นนะคะ แจ้งสลิปกับแอดมินด้วยนะ อย่าลืมค่ะ หลังจากโอนเงินนะคะ แอดมินก็จะขอ username ไอ จี เราไปค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอุ้มจะสอนวิธีการส่งชื่อนะคะ เริ่มจากเข้าโปรแกรม ไอ จี นะคะ แล้วก็กดแชร์โปรไฟล์ จากนั้นนะคะก็กดคำว่า copy link ค่ะ หรือว่ากดตามลูกศรที่อุ้มชี้ให้ดูก็ได้ค่ะ และก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนค่ะ เพื่อเป็นการ confirm ยอดนะคะเพื่อนๆยอดเริ่มนะคะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ฟอลค่ะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอแบบ real time เลยนะคะ เพื่อเป็นการ refresh ตัวเลขค่ะ รอยอดไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ทยอยขึ้นครบแล้วนะคะ ทั้งหมด สองพันสองร้อยสิบ follow ค่ะ เพราะว่าอุ้มซื้อไว้ สามสิบ ฟอลเนาะ เราสามารถเข้ามาดู noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นบัญชีคนไทยแท้นะคะ ที่มากด follow เรานะคะ เป็นคนจริงๆค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มผู้ติดตาม ไอ จี คนไทยล้วน จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวน follow ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงนะคะ ไม่จกตาและที่สำคัญเนี่ยจากที่อุ้มจับเวลานะคะ หนึ่งนาทียอด follow ทยอยขึ้นแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ คนที่มากดติดตาม ไอ จี ของเรายังเป็นคนไทยแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย แน่นอนค่ะ ถ้าใครนะคะกำลังมองหาร้านที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้ แบบนี้นะคะ อุ้มแนะนำเลยค่ะ เขามีชื่อว่าร้าน Special Fast เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ at sign follow mk นะคะ รายละเอียดก็คือตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ เวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วย ร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีแอดมินเยอะมากเลย คอย support ตลอดเวลา หากเพื่อนๆนะคะ ว่างตอนไหนก็คือทักไปได้เลยนะคะ เขายินดีให้บริการค่ะ ส่วนคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วก็ชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ ในส่วนของวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ